ไปครับ
ครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับตอนนี้มาอยู่ป้าคนสวยครับป้าชื่ออะไรครับ
จ้าสวัสดี สวง
สบง
ชื่อเล่นชื่อป๊อก
ชื่อป๊อก
จ้า
ป้าวงน้ำพุนาย
คำโคกสูง
คนบ้านไหน
คนมันจะฆ่าตาย
นี่
จ้ะ
มาทำไอชุดสวยสำหรับ
รอพ่อแล้ว
รปภอยู่กันไหนครับ
เออ
รอพ่ออยู่โรงงาน JMT
J
MT
M T
จ้าแต่บาทเองก็ว่าจัดโมเดิร์น
เนี่ยป้าทำไมพูดภาษาอังกฤษของเดียว
จ้ะ แต่ตะโกนตะอ่อนตะอ่อนเนาะจ้ะ
เนี่ย เป็นคนบ้านไหนอยาก
บรรยากาศใต้
ยาใต้
จ้ะ
ทำไงถึงได้มาอยู่ตั้งปีเนี่ย
โอ้มาอยู่ตั้งแต่พ.ศ. 50
50
จ้ะ
นี่60 67เต็มพอดี60
จ้ะ
จะอะไร17ปี
จ้ะ
โอ้แต่นี่ยังเขารับในปภผู้หญิง
แต่ก่อนก็มาตอนยังไม่เฒ่าเรา
นี่
แต่ก่อนก็มายังสาวก็ดี
เอา ยังขึงขังยังขังเดินเหินมาปิดประตูบอก
นั่นเด้ เออ
ไม่เห็นพูดจาช้าฉานเลยโอ้โหพี่รปภผู้หญิงดา
จ้ะ จ้ะ จ้ะก็อยู่17 ปีแต่ก่อนมาก็เท่าไรเรายัง35
นี่ 35
ได้อยู่ว่า
นี่ตอนนี้เท่าไหร่ครับป้า
ตอนนี้ก็58
58ยังแข็งแรง
จ้ะแข็งแรงจ้ะ
ทำงานได้ กินข้าวกันได้หูตาว่าไม่ดี
โอ้จ้ะไม่เป็นไอดอก
นี่ มี บ้านยาคาใต้อยู่ตรงไหนจังหวัดไหน
อ๋อบรรยากาศใจก็จ้ะ ก่อนถึงวัด
นี่
อยู่หลังสองหลัง แต่บ้านฉันตอนนี้ก็จะปิดล็อกไว้
อ๋อ
เห็นกระเทาเลยเนาะรถมันก็ไม่สะดวกเหมือนแต่ก่อนก็เลยเช่าบ้านอยู่ตรงนี้
เอาลูกเต้าไม่มีเนี่ยมาอยู่
ก็ลูกเต้าก็เขาทำงานแค่นั้นคนหนึ่งเขาก็ไปเช่าบ้านอยู่หอ
กันนี่ เนี่ย อ๋อ
คนที่สองก็ไปมีแฟนอยู่ดอน
อ๋อ
คนสุดท้ายอยู่สีเกตเขาก็อยู่หอ จ้ะ
60 ปีอีก2 ปีนี่เขาเกษียณมีเกษียณไหม
เสียงตะพออยู่ได้
นี่ให้ถึง80แล้วเนาะ
จ้ะ นั่นนี่แล้วเนาะจะได้ไม่ต้องเป็นภาระลูกเต้าเขาเนาะเนาะ เออนั่นเด้
เออกินข้าวได้นอนรับเนาะ
เนาะจ้ะกินได้อยู่
ตอนนี้ก็มาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆเนาะ
แต่นี่เรามาไดโรงอาหารเองน่ะ
อ๋อโอเคครับครับอันนี้ก็
ที่เป็นบ้านเขา เดือนละพัน
มายินดีที่รู้จักครับป้าอะไรนะ
จ้ะ ป๊อก
ป้าป๊อก
จ้ะป๊อกที่เล่น
คนบ้านยาคาใต้
จ้ะ
ต้องเปิดแมสไหม
สบงนำกันเลยนะ
ขำโขกสูง
ขำโคกสูงนะแล้วก็ท่านนี้ลูกเอา ฝากถึงลูกหลานหน่อยแม่อยู่สบายดีบอกเราฟัง
เปิดหน้าจะหน่อย
เปิดนานหน่อยเปิดนาน
เออไม่อายแต่ของไม่เคยได้
เอาเราพูด เราลูกญาติพี่น้องเนอะพี่น้องฉันสบายดีเด้อแกอย่าไปต้องเฮินเด้อ
ญาติพี่น้องเนี่ย เออสบายดีเด้เขาส่งข้าวสารให้เรื่อยเนาะพอข้าวสารมัดกินก็กูมัดข้าวสารแล้วเอามาให้กูด่าว่าเด้
ดูหนาดิดูหนาดิของแท้ไหมของแท้ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวดูเอาปากออก
บ่มองไม่ดีดอก
นะ
ฟันมันมัดแล้วเรา
เอาปากมัน
จ้ะ
ครับ
ฟันมัดเลยเด้ จ้ะ
ฝากคะแนนขอให้โชคดีปีใหม่ครับ
จ้ะสวัสดีปีใหม่
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับโอเคครับขอให้มี
จ้ะ จ้ะเหมือนกัน ค่ะ
อายุยืนหมื่นปีครับครับสาธุครับขอบครับป้าเป๋าไอ้ป้าเลยนะป้าวง
โอ้จ้ะสาธุค่ะขอบคุณจ้ะ ป้าป๊อกเออป้าวงก็ได้จ้ะ
คนหล่อคนสวยครับ
จ้ะ